สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันจันทร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้นะคะ สถานการณ์น้ำในเขตเมืองและนอกเมืองจันทบุรีคลี่คลายกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ขณะที่ สี่ จุดหลักวัดระดับน้ำในจังหวัดจันทบุรียังคงรองรับกับปริมาณน้ำได้อีกกว่าเท่าตัวค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมขังในจุดอำเภอต่างๆของจังหวัดจันทบุรีเมื่อ สองถึงสาม วันที่ผ่านมาทำให้ประชาชนหลายคนวิตกว่าจังหวัดจันทบุรีจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันแต่ในระยะ สอง วันนี้จะเห็นได้ว่าน้ำที่ท่วมพื้นที่สวนของชาวบ้านนั้นเป็นเพียงน้ำที่ไหลลงมาจากที่สูงในปริมาณมากและระบายไม่ทันเท่านั้นโดยขณะนี้จากที่ฝนได้หยุดตกแล้วเป็นเวลา สอง วันติดต่อกันก็ทำให้น้ำที่เคยท่วมขังนั้นลดลงแล้วจนเกือบทั้งหมดขณะเดียวกันสถานการณ์น้ำภายในเขื่อนวัดระดับทั้ง สี่ จุดของจังหวัดจันทบุรีขณะนี้ก็ยังคงอยู่ในระดับที่ปลอดภัยโดยช่วงเช้าที่สะพานวัดกระทิงตำบลปลวงอำเภอเขาคิชกูฏวัดระดับน้ำได้ที่ สี่เมตรสามสิบเซนติเมตรมากกว่าเมื่อวาน เจ็ดสิบ เซนติเมตรจากจุดวิกฤตที่ เจ็ด เมตรที่ฝ่ายท่าระมะอำเภอมะขามวัดระดับน้ำได้ที่ ห้าเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรมากกว่าเมื่อวาน เก้าสิบห้า เซนติเมตรจากจุดวิกฤตที่ แปด เมตรขณะที่ฝายยางจันทบุรีนั้นกลับมีระดับน้ำลดลงกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาโดยวัดระดับน้ำได้ที่ สามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรน้อยลงกว่าเมื่อวาน สิบ เซนติเมตรจากจุดวิกฤตที่ ห้าเมตรห้าสิบเซนติเมตรส่วนที่จุดสะพานวัดจันทนารามยังคงมีระดับน้ำเพิ่มขึ้นเล็กน้อยโดยวัดระดับน้ำได้ที่ หนึ่งเมตรแปดสิบสี่เซนติเมตรมากกว่าเมื่อวาน สี่สิบเก้า เซนติเมตรจากจุดวิกฤต สามเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตรอย่างไรก็ตามสถานการณ์น้ำภายในจังหวัดจันทบุรีขณะนี้ยังคงอยู่ในระดับที่ปลอดภัยแต่ยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนที่อาจตกลงมาซ้ำในบางพื้นที่ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้โดยในช่วงนี้ทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติยังคงมีประกาศเตือนภัยให้ประชาชนในภาคตะวันออกต้องช่วยกันเฝ้าระวังเพราะอาจเกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มหากมีฝนตกหนักลงมาซ้ำด้วยค่ะ